สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาสอนใช้งานคำสั่ง conditional formatting ในส่วนของ New Rule นะคะ New Rule ก็จะเป็นการสร้างเงื่อนไขนะคะในการเปลี่ยนสีเซลล์ด้วยตนเองนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะทำในลักษณะไหนเนาะ ข้อมูลนะคะก็จะเป็นการตัดเกรดโบนัสเนาะของพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง โดยจะมีตารางข้อมูลมาให้นะคะ ช่องแรกก็จะเป็นชื่อของพนักงานเนาะ ช่องถัดไปจะมีเป็นเพศก็คือจะเป็นเพศหญิงกับเพศชายนะคะ ถัดไปจะเป็นแผนกที่พนักงานแต่ละคนนะคะ อยู่แผนกไหนบ้างเนาะ ถัดไปจะเป็นตำแหน่งงานนะคะ ก็มีตามนี้เลยนะของพนักงานแต่ละคน ถัดไปจะเป็นอายุงานค่ะ และสุดท้ายจะเป็นช่องเกรดนะคะ ที่พนักงานแต่ละคนเนี่ยเขาได้รับเนาะว่ามีเกรดอะไรบ้าง ในที่นี้นะคะ ถ้าเกิดเราจะต้องการทราบว่าพนักงานที่ได้เกรด A เนี่ยมีใครบ้าง ชื่ออะไรบ้าง เราจะทำยังไง เพราะฉะนั้นเราต้องมาหาเงื่อนไขกันนะคะ ทีนี้ก็คือเวลาเราจะหาเงื่อนไขทุกครั้งก็คือเราจะต้องเลือกคุม ข้อมูลที่เรา ต้องการหาเงื่อนไขเนาะ ในที่นี้ต้องการหาเงื่อนไขของเกรด เพราะฉะนั้นก็เลือก คุมข้อมูลในช่องเกรดเลยค่ะ แบบนี้นะ แล้วตอนนี้เราอยู่ในหน้า Home ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ขยับเมาส์ไปทางด้านขวามือมาที่ Conditional Formatting นะคะ ตรงนี้ เราก็เลือกลงมาที่ New Rule อันนี้นะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการใส่สูตรกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกเป็น use a formula to determine which cells to format นะคะ อันนี้เลยอันสุดท้ายเลยนะ แล้วทุกครั้งที่เราจะต้องการใส่สูตรก็คือเราจะต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับก่อนทุกครั้งนั่นเองพิมพ์ไปเลยค่ะ แล้วทีนี้เรามาดูกันว่า ในช่องเกรดเนี่ยเขาอยู่ในคอลัมน์ J ใช่ไหมคะตรงนี้นะ แล้วเริ่มต้นด้วยแถวที่ 5 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ใส่เป็น J5 นะคะ พิมพ์ไปเลยค่ะ J5 แล้วเดี๋ยวเวลาเขาคำนวณนะคะ เขาก็จะคำนวณ แถวเนี่ย ลงมาเรื่อยๆตามลำดับที่เรามีการคุมข้อมูลแบบนี้เลยนะ J5 เราต้องการหาเงื่อนไขที่เป็นเกรด A ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิมพ์ว่า J5 เท่ากับ A แล้วทุกครั้งที่เราจะใส่สูตรให้เขาคำนวณเป็นตัวอักษรออกมาค่ะ เราจะต้องใส่เครื่องหมายฟันหนูด้วยนะ อย่างนี้ฟันหนูแล้วก็ A แล้วก็ฟันหนูปิดอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะคำนวณออกมาให้เราได้นะคะ ในกรณีที่เป็นตัวอักษรนะ แล้วตรงนี้ format เราจะต้องไปเลือกสีของเซลล์ก่อนว่า ถ้า เขาหาเงื่อนไข ออกมาได้เป็นเกรด A แล้วเนี่ย เราจะให้เขาใส่เป็นสีอะไรนะ ในที่นี้ขอเลือกเป็นสีฟ้าแล้วกัน ตรงนี้เป็นสี fill นะคะ เราจะเลือกเป็นสี border เส้นขอบก็ได้ หรือเป็นฟอนต์ตัวอักษรก็ได้นะคะ อันนี้ก็ตามแต่ใจเราเลยนะ เสร็จแล้วถ้าเราพอใจแล้วกดโอเค แล้วก็โอเคอีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะแสดง สี ในเซลล์ที่มีเกรด A ออกมาให้เราแล้วเห็นไหมคะ ในที่นี้ก็จะมีทั้งหมด 6 คน แล้วเวลาเราดูใช่ไหม เราก็ต้องไล่ดูว่า เอ๊ะ ตรงนี้ พนักงานที่ได้เกรด A อ๋อ คนนี้ชื่อพนักงาน A นะ อยู่แผนกนี้ ตำแหน่งอะไร อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องไล่ไปข้างหน้าอีก เพราะว่าอันนี้ที่เขาทำ ใส่สีเซลล์ให้เราเนี่ย เขาใส่แค่ ในคอลัมน์ เกรดอย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราอยากให้เขาใส่ ทุกคอลัมน์ที่มีข้อมูลทั้งแถวแนวนอนอย่างนี้เลย ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาปรับแก้ไข สูตรนิดนึง เพราะฉะนั้นให้เราคลิกที่ เซลล์ใดเซลล์หนึ่งที่มีเงื่อนไขเนาะ แล้วก็มาที่ conditional formatting เลื่อนลงมาตรงนี้ค่ะ มาที่ manage rules นะคะ แล้วตรงนี้เราจะเห็นเงื่อนไขที่เราได้สร้างไปเมื่อกี้แล้วใช่ไหมคะ ให้คลิกเลยค่ะ แล้วก็มาที่ edit rule ตรงนี้เงื่อนไขของเราจะเป็นในลักษณะนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการที่จะ ให้เขาแสดง สีในทุกๆเซลล์ นะคะ ในแถวแนวนอนที่มีเกรด A เนาะ เวลาเราทำให้เราคำนึงไว้ว่า คอลัมน์ ที่ เป็นตัวตั้งต้นของเงื่อนไขเราอะค่ะ เขาคือคอลัมน์อะไร ในที่นี้เขาคือคอลัมน์ J ใช่ไหมคะ ตรงนี้นะ ก็ให้เราใส่เครื่องหมาย dollar sign ที่คอลัมน์ J แบบนี้ เพื่อเป็นการล็อกคอลัมน์ไว้ ว่า ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้เขาใส่สีใน ในคอลัมน์อื่นๆในแถวแนวนอนให้เต็มเนี่ย โดยเราจะหาเงื่อนไขของคอลัมน์ J ถ้าเงื่อนไขนั้นอ่ะ มันเป็นจริงตามนั้นก็ให้ใส่สีในคอลัมน์อื่นด้วย จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ส่วนแถวที่ 5 เราไม่ต้องใส่เครื่องหมาย dollar sign เพราะว่าเราจะให้ตรวจสอบแถวลงมาเรื่อยๆเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ ตรงนี้นะจะเป็นในลักษณะนี้นะ กด โอเค แล้วตรงนี้ คลิกเข้าไปค่ะ ตรง apply to นี่คือจะเป็นการเลือกพื้นที่ที่เราจะต้องการให้เขาแสดงสี ในเซลล์ที่เราสร้างเงื่อนไขใช่ไหมคะ ตรงนี้มันถูกเลือกไว้แค่เฉพาะในส่วนของช่อง เกรดเท่านั้น แต่เราต้องการให้เขาแสดงสี ทั้งหมดเลยที่เป็นแถวแนวนอนตรงนี้นะคะ ที่ตรงตามเงื่อนไข เพราะฉะนั้นเราต้องมาเลือกเปลี่ยนตรงนี้ก่อนค่ะคลิกลูกศรตรงนี้นะ แล้วก็เลือกคลุมนี่ทั้งหมดเลยนะคะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็มาคลิกตรงนี้อีกหนึ่งรอบ จากนั้นกด โอเค แบบนี้ค่ะ เขาก็จะแสดงสี เห็นไหม ในแถวแนวนอนทั้งแถวเลยที่มีเกรด A จะเป็นแบบในลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ย แล้วถ้าทุกคนสงสัยว่า อ้าว แล้วทำไม เวลาเราทำทีแรกล่ะ เราไม่เลือกคลุมแบบนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็ไม่ต้องใส่ dollar sign ได้ไหมล่ะ เขาก็น่าจะแสดงสี ทั้งแถวแนวนอนนี่ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ถ้าเราทำแบบนี้เขาจะแสดงสียังไง นะคะ งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตเคลียร์ rules ตรงนี้ไปก่อนละกันนะคะ เคลียร์ทั้งหมดเลยละกัน เดี๋ยวเราจะทำให้ดูถ้าเราไม่ได้ใส่ dollar sign เขาจะแสดงออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราเลือกคลุมข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็มาที่ conditional formatting มาเลือก new rule นะคะ แล้วก็เลือกตัวล่างสุดเลย เราจะใส่สูตรนะ แล้วก็พิมพ์เท่ากับ ตรงนี้ต้องเป็น อะไรคะ J5 ใช่ไหม เพราะเราจะคำนวณในช่องของเกรดใช่ไหมคะ ก็เท่ากับ J5 ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่มีผลนะคะ ใส่ได้เลย แล้วก็เท่ากับ A เนาะเพราะเราจะหาเกรด A อย่าลืมใส่เครื่องหมายฟันหนูด้วยนะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปเลือก format อ่ะ อันนี้เป็นสีเขียวแล้วกัน กดโอเคสิ โอเคอีกรอบหนึ่ง เขาก็จะมาแสดงสีในช่องแรกตรงนี้ค่ะ เห็นไหม เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีการ fix คอลัมน์ J ไว้ใช่ไหม เขาก็จะถูกมาแสดงในช่องแรกของข้อมูลที่เราคุมนะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักการอ้างอิงเซลล์ด้วยเนาะ ซึ่งถ้าใครยังไม่เข้าใจการอ้างอิงเซลล์เนี่ย เรามีการสอนไปละเมื่อในคลิปก่อนก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้นะทุกคนสามารถไปดูแล้วก็ทำความเข้าใจได้นะคะอันนี้เราขอเคลียร์ออกไปก่อนนะ เคลียร์ rules นะคะ แล้วก็เคลียร์ทั้งชีตไปเลย แล้วถัดไปถ้าเราอยากจะทราบแบบนี้อีกล่ะ ถ้าเราทราบแล้วว่าพนักงานคนไหนบ้างได้เกรด A แต่เราอยากจะทราบซ้อนเข้าไปอีกว่า พนักงานที่ได้เกรด A แล้วมีอายุมากกว่า 10 ปีด้วยเนี่ย มีใครบ้างเงื่อนไขซ้อนเงื่อนไขเข้าไปอีก ทำยังไง ทำได้นะคะ ถ้าเราใช้ new rule ในการกำหนดเงื่อนไขแล้วใส่สูตรเองเนี่ย เราสามารถใส่สูตรได้ตามใจเราเลยนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำกัน เพราะฉะนั้นเราจะทำโดยการดูทั้งแถวเลยเนาะ ให้เขาแสดงสีทั้งแถวเลย เราก็คุมข้อมูลอย่างนี้ไปเลยค่ะ อ่ะ แล้วก็มาที่ conditional formatting นะคะ เลือก new rule เสร็จแล้วก็เลือกอันล่างสุดเลยนะ เราจะใส่สูตรเอง ตั้งต้นเลยใส่สูตรก็คือพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ เงื่อนไขแรกก็คืออะไรคะ อยากจะทราบว่าพนักงานเกรด A มีใครบ้าง และเงื่อนไขที่ 2 ก็คือต้องการทราบว่าพนักงานเกรด A ที่อายุมากกว่า 10 ปี อายุงานนะคะ มากกว่า 10 ปีมีใครบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ฟังก์ชัน and เข้ามาช่วยใช่ไหม ก็คือ และนั่นเอง พนักงานที่ได้เกรด A และมีอายุงานมากกว่า 10 ปี เพราะฉะนั้นก็พิมพ์เท่ากับ and นะคะแบบนี้นะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บเปิด เมื่อกี้เราใส่ไปแล้วสูตรของพนักงานที่ได้เกรด A ก็คืออะไรคะ dollar sign ใช่ไหม fix column นะ J 5 เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ A เครื่องหมายฟันหนู A อย่างนี้นะ เสร็จ1เงื่อนไขแล้วใส่อะไรคะ ใส่เครื่องหมายคอมมา และอะไร เครื่องหมายคอมมาก็คือและนั่นเองนะ <laughs> ถ้าทำความเข้าใจนะคะ พนักงานที่มีอายุงานมากกว่า 10 ปี ช่องอายุงานอยู่ในคอลัมน์อะไรคะ คอลัมน์ I แถวที่ 5 เป็นแถวแรกใช่ไหม เราจะ fix คอลัมน์ I ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่เครื่องหมาย dollar sign I อะไรคะ 5 มากกว่า 10 ใช่ไหม เพราะว่าอายุงานมากกว่า 10 ปีนะคะ อย่างนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บปิด เป็นอันเสร็จ นะคะ การใส่สูตรเนาะ เสร็จแล้วก็มาเลือก format ว่าอยากจะให้เซลล์เป็นสีอะไร เอาเป็นสีนี้ละกัน ส้มอ่อนๆ เสร็จแล้วก็กดโอเค โอเคอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยค่ะ ก็จะออกมาแล้วเนาะ ว่าพนักงานที่ได้เกรด A และอายุงานมากกว่า 10 ปีก็คือมีอยู่ 2 คนนะคะ เนี่ยนะ ตรงนี้เลย ก็คิดว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานจริงได้เนาะ แล้วถ้าใครอยาก ทราบว่าเมื่อกี้เราสอนฟังก์ชัน and ใช่ไหมคะ คลิปก่อนหน้านี้เรามีสอนฟังก์ชัน and ไปแล้ว ถ้าใครอยากจะเข้าไปดูและทำความเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ เนาะ มุมบนเลยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงแค่เพียงเท่านี้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ